สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงการสร้างตัวแปรคลิปที่ 5 ตัวแปรค่าสมบูรณ์หรือ absolute value นะครับ ตัวแปรค่าสมบูรณ์นะครับ ช่วยในการคำนวณหาระยะทางจากจุดศูนย์กลางหรือค่ากลางนะครับ ซึ่งอาจจะใช้ประยุกต์ในการหาระยะความผิดพลาดจากเป้าหมาย หรือค่าที่กำหนดให้เป็นเป้าหมายนะครับ ค่าที่ได้จะมีเป็นค่าบวกนะครับ ซึ่ง จากภาพนี้นะครับ จะเห็นว่า absolute ของ 4 ลบ 4 ก็คือ 4 นะครับ absolute ของ 5 ก็คือ 5 นะครับ ดังนั้นค่า absolute จะมีค่าเป็นบวกนะครับ หรือ ลบ 4 กับ 4 มีค่าสมบูรณ์เท่ากันนะครับ ทั้งลบ 4 และ 4 เองก็มีค่าสมบูรณ์เหมือนกัน ดังนั้นนี่คือลักษณะของค่าสมบูรณ์นะครับ มาดูข้อมูลจากตัวอย่างนะครับ ซึ่งผมนำ ข้อมูลจากคำถามคำตอบครั้งที่ 1 นะครับ พูดถึงการเปรียบเทียบผลเทคนิคการตรวจวัดอากาศจาก 3 แบบนะครับ กับค่าที่ตรวจวัดได้จากสถานีตรวจวัดอากาศนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับ จากคำถามคำตอบครั้งที่ 1 นะครับ ซึ่ง ตัวแรกก็เป็นหมายเลขสถานีนะครับ ตัวที่ 2 เป็นค่าที่ตรวจวัดได้จากสถานี จะมีการตรวจวัดแบบ 3 วิธีนะครับ 1 2 3 นะครับ ทีนี้เราก็มา ดูว่านะครับจะสร้างตัวแปรค่าสมบูรณ์ยังไงนะครับ การสร้างตัวแปรค่าสมบูรณ์นะครับ เราก็เอา คำสั่งนะครับ ฟังก์ชันของ วิธีการหาตัวเลขค่าสมบูรณ์นะครับ ก็คือมี abs นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดนะครับ ค่าสถานีตั้ง แล้วก็ลบด้วยวิธีการคำนวณแต่ละวิธีนะครับ ซึ่งคำนวณ ตัวแรกอาจจะคำนวณด้วยวิธีที่ 1 ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองทำกันดูนะครับ
เมื่อทำการ
เปิดข้อมูลมาแล้วนะครับ เราก็พร้อมที่จะทำการนะครับ สร้าง ตัวแปร ค่าสมบูรณ์นะครับ ก่อนอื่นมาที่ compute ครับ เลือก compute transform compute variable นะครับ จากนั้นนะครับก็กำหนดชื่อตัวแปรใหม่นะครับ เราจะตัวแรกก็จะให้ชื่อว่านะครับ abs นะครับ แล้วก็ underscore นะครับ idw นะครับ ทีนี้ก็มาเลือกที่ numeric expression นะครับ เลือกที่นะครับ all นะครับ เลื่อนลงมานะครับ abs นะครับ abs นะครับนี่ก็คือ absolute นะครับ value number นะครับ ทีนี้เราก็ดับเบิลคลิกได้ครับ ดับเบิลคลิกตัวนี้นะครับ จากนั้นก็นำตัวแปรที่จะต้องการคำนวณใส่เข้าไปนะครับ สิ่งแรกผมจะใส่เข้าไปคือ การตรวจวัดที่สถานีก่อนนะครับ คลิกเลือกนะครับตัวแปรสถานีแล้วก็ดึงเข้าไปครับ จากนั้นก็ลบครับ วิธีการคำนวณแบบวิธีที่ 1 นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ นี่คือนะครับ ค่า absolute นะครับของ ค่าสถานีกับวิธีการ คำนวณแบบวิธีที่ 1 นะครับ จากนั้นก็โอเคครับ ตัวข้อมูลก็ทำการคำนวณให้นะครับ สังเกตว่าทศนิยมมีเพียงแค่ 2 ตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาปรับทีหลังนะครับ มาดูตัวต่อมาครับ compute variable นะครับ ตัวต่อมาเราก็เป็นวิธีที่ 2 นะครับ เปลี่ยนชื่อเอานะครับ ต่อมาก็มาแก้ไขนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ เมื่อเราแก้ไขเสร็จแล้วก็โอเคได้ครับ ก็นะครับโปรแกรมก็จะทำการคำนวณให้ตัวที่ 2 ให้ ทีนี้มาดูตัวที่ 3 ครับ ตัวที่ 3 นี่ก็คือนะครับ ก็แก้ชื่อนะครับ แล้วก็แก้วิธีการคำนวณครับ เมื่อได้ถูกต้องแล้วก็นะครับ ทำการตอบโอเคครับ โปรแกรมก็ทำการคำนวณให้นะครับ มาดูที่ output นะครับ จะเห็นว่าตัวแปรถูกสร้างหมดแล้วนะครับ อาจจะมีทศนิยมเพียงแค่ 2 ตำแหน่งเราอาจจะปรับเพิ่มครับเป็น 4 นะครับ เมื่อปรับแก้แล้วก็ไปดูที่ Data View ครับ จะเห็นว่านะครับข้อมูลนะครับ เริ่ม เห็นภาพแล้วนะครับ นี่คือ ค่านะครับ absolute value นะครับของวิธีการแต่ละวิธีกับค่าของสถานีนะครับ ทีนี้เนื่องจากว่ามัน อาจจะดูหรือสรุปยากนะครับ ผมแนะนำให้ใช้อีกวิธีการหนึ่งก็คือค่า aggregate นะครับ ดูว่า มีแต่ละวิธีมีค่าเฉลี่ยผิดพลาด กันเท่าไหร่นะครับ มาที่ Data ครับ เลือก aggregate นะครับ ใส่วิธีการทั้ง 3 วิธีครับ ค่า absolute ทั้ง 3 วิธีใส่เข้าไปครับ ตัวเบรกไม่มีนะครับ เพราะเราต้องการดูทั้งหมดนะครับ จากนั้นก็กำหนดให้ไปสร้างตัวแปรใหม่นะครับ สร้างไฟล์ใหม่ครับ เป็นไฟล์ aggregate data นะครับ จากนั้นก็โอเค ทีนี้ก็มาเปิดดูนะครับข้อมูลนะครับที่เรา สั่งให้ทำการ aggregate นะครับ โดยเป็น aggregate ลักษณะของค่าเฉลี่ยนะครับ ซึ่งจะพบว่านะครับมันมี 2 ทศนิยมก็อาจจะดูไม่ชัดนะครับ ผมเพิ่มเป็น 4 ทศนิยมให้นะครับ อันนี้เป็นผลได้จากการ aggregate นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใน PowerPoint กันอย่างชัดเจนอีกทีหนึ่งครับ ผลการนะครับสร้างตัวแปรค่าสมบูรณ์นะครับ เราก็จะได้ตัวแปรใหม่ 3 ตัวนะครับ เป็นตัวแปรค่าสมบูรณ์นะครับ ก็คือผลต่างจาก ค่าตรวจวัดที่ได้จากสถานีนะครับ ทั้งวิธีที่ 1 วิธีที่ 2 และวิธีที่ 3 นะครับ ตัวเลขที่ได้มานะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ต่อได้นะครับ ซึ่ง ถ้าต้องการดูว่านะครับ คะแนนนะครับหรือค่าที่ตรวจวัดได้จาก แต่ละสถานีต่างจาก แต่ละวิธีต่างจากการตรวจวัดสถานีนะครับ มากน้อยแค่ไหนเราก็อาจจะต้องใช้ฟังก์ชันหรือคำสั่งเพิ่มเติมนะครับ เป็นฟังก์ชัน aggregate data นะครับ ซึ่งผลนะครับดูค่าเฉลี่ยของความต่างของแต่ละค่านะครับ เพราะว่าค่าวิธีที่1นะครับมีค่าเฉลี่ยต่ำสุดนะครับ วิธีที่ 3 เป็นรองลงมา แล้วก็วิธีที่2เนี่ยมีค่า ผลต่างเยอะที่สุดนะครับ มาดูตัวอย่างการใช้ค่าสมบูรณ์ในการสร้างตัวแปรในงานวิจัย ในกรณีอื่นๆบ้างนะครับ นี่เป็นบทความตีพิมพ์ครับของผมนะครับ ซึ่งพูดถึงการวิเคราะห์ land use land cover change นะครับ การใช้ที่ดินและการเปลี่ยนแปลงผิวดินนะครับ ในหมู่บ้านเกษตรกรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะครับ ซึ่ง ในการวิเคราะห์นี้ผมได้ใช้เทคนิคในการสร้างตัวแปรสมบูรณ์นะครับ หรือค่าสมบูรณ์มาใช้ช่วยในการสร้างตัวแปรนะครับ ตัวแปรที่ผมใช้ก็คือการเปลี่ยนแปลง การใช้ที่ดินและสิ่งคลุมดินนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของที่ดินและสิ่งคลุมดินนี้นะครับ จะวัดเป็นผืนที่ดินนะครับ แปลงที่ดินนะครับ ซึ่งจะดูการเปลี่ยนแปลงจากข้อมูลดาวเทียมนะครับ ในปี 2002 กับ 1 ปี 1995 นะครับ ว่ามีความเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ผมนะครับ พบว่านะครับข้อมูลดาวเทียมจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่ประมาณ 30% นะครับในการแปลภาพ Land Use นะครับจาก Land Cover Change ดังนั้นผมก็เลยกำหนดให้นะครับการเปลี่ยนแปลงนั้นจะต้องมีมากกว่า 30% นะครับ ซึ่งจะต้องทำการคำนวณเป็นค่าสมบูรณ์ก่อนนะครับ จากนั้นก็มาพิจารณาว่าถ้าเกิน 30% ถึงจะเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลง ถ้าต่ำกว่าก็ไม่ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่คือลักษณะตัวแปรที่ผมใช้ ค่าสมบูรณ์ในการสร้างนะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน YouTube เป็นกำลังใจชอบใจกรุณากดไลค์ ต้องการแบ่งปันกรุณากดแชร์ ติดตามกรุณากด Subscribe ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ